แล้วมันมีถ้ำหลายๆถ้ำที่มันไม่มีอากาศหายใจนี่เยอะมาก เยอะที่สุดในของนะ สิ่งที่น่ากลัวลี้ลับเนี่ยไม่ต้องพูดเลยบางคืนไม่ได้นอน แล้วก็ออกจากนั่นไปที่ อำเภอปัว ก็ไปเจอถ้ำที่หลวงพ่อพูดปริศนาทิ้งไว้เนี่ยแล้วที่บอกแต่ผีบ้า อาจารย์ตามขึ้นไปปีก่อนเนี่ยมันเพิ่งแกเพิ่งตายได้ได้สองเดือน
ครับ
ผีบ้าคนนั้นน่ะ
ครับ
หลังจากที่เจอกับหลวงพ่อตอนนั้นน่ะคิดดูว่าสามสิบปีหลังนะ แกก็เป็นผ้าขาวเป็น วัดนั้นก็เจริญรุ่งเรือง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ในหมู่บ้านน่ะน้ำไหลออกจากถ้ำบุ้ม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  คณะหลวงพ่อก็เดินพาเดินไปเดินไปเดินไปก็เจอ ไอ้คนนั้นมันประกาศเลยพระอรหันต์มาแล้วพระอรหันต์มาแล้ว เนี่ยหลวงพ่อไม่พูดตรงนี้หลวงพ่อไปพูดแต่ว่าไอ้มันเป็นบ้า
ครับ
ชาวบ้านก็บอกว่ามันเป็นบ้า
ครับ
แต่พอมันเจอหลวงพ่อนะมันกราบ มันกราบแบบ แทบจะนอนกราบ
ครับ
พระอรหันต์มาแล้วพระอรหันต์มาแล้วมันตะโกนครูบาอาจารย์ เจ้าว่าอะไรพระอรหันต์มา เฮ้ยหลวงพ่อเจ้าว่าตะลึง หลวงพ่อหนูก็เดินเดินไปแต่ว่า ตอนนั้นจะหลวงพ่อจะมีบริการคืออาจารย์ล้วน
ครับ
อาจารย์ล้วนเนี่ยเป็นพระนมๆอ่ะ แต่ว่าไปเดินธุดงค์น่ะหน้ามันดำเมี่ยมยังกับคนหกสิบเจ็ดสิบปี เขาไปไหว้อาจารย์ล้วน หลวงพ่อหนุนเอ่ยอะไรวะ
ครับ
มันดูมันขลังกว่าเราหรือเปล่าวะ แต่ไอ้คนที่เป็นบ้านะพระอรหันต์มาพระอรหันต์มาพระอรหันต์มาเลย
ตรงนั้นมีมีมีพระจำวัดอยู่ไหมอ๋อ
มี วัดนั้นเขาก็รักษากันด้วยยาสมุนไพรเป็นเป็นวัดที่แถมหม้อยาใหญ่
วัดชื่ออะไรพอจำได้
วัดถ้ำผาหลัก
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 อืม
แล้วอ๋อ ครับคนต่อครับผมเล่าต่อเลย
ถ้ำผาหลัก
วัดถ้ำผาหลัก อำเภอ
อ่ะไม่รู้แต่ว่าเป็นจังหวัดน่านไม่ไม่ปงก็ปัวนี่แหละ
การ บ้านผาหลักที่ตั้งถ้ำผาหลักเป็นถ้ำเก่าแก่ที่มีอายุถึงร้อยกว่าปี เป็นถ้ำที่เป็นเหมือนทางน้ำไหล มีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม ภายในถ้ำมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยมากมาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสองแควจังหวัดน่าน
นั่นแหละจังหวัดน่านนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอำเภออำเภอปงหรืออำเภอปัว อำเภอเนี่ยไม่ ไม่ไม่แน่ใจ
อำ
อำเภอปง
มันไม่บอกอำเภอ
อ๋อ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 แต่ว่ามันเป็นอุทยานภูลังกาสเกิล หลวงพ่อสเกิลเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าถ้ำผาหลักมันข้ามเขามาอีกฝั่งนึง
ตอนนี้รถยนต์ถึงไหมอาจารย์เดี๋ยวนะสมัยอ่ะ
ถึง ถึงสวยมาก
เราจะไปเที่ยวกันนะเรื่องเรื่องถามข้อมูล
วิวนี่สวยมากเลยวิวนี่ไม่ต้องห่วง แต่ตอนไปเนี่ยมันเป็นแค่ทางลูกรัง แล้วก็ พอไปถึงปุ๊บ หลวงพ่อก็ขึ้นถ้ำเลยวางของปุ๊บ ไอเราก็ ไม่ไม่อยากจะพลาดชุกช็อตตาม ตอนตามตอนนั้นเนี่ยมีผมอาจารย์ล้วนอาจารย์ชลีอาจารย์เด็ด อาจารย์กำจรเนี่ย
ครับ
ตามลงไป ไปได้สักพักหนึ่งอาจารย์กำจรก็กลับ
ครับ
กลับออกมา แล้วก็มีอาจารย์อาจารย์ชลีอาจารย์ล้วนสามองค์ตามหลวงพ่อลงไป
ครับ
เดินไปที่แรกมันก็เดินถ้ำสวยๆเนี่ยนะถ้ำดีๆเนี่ยสวยๆเดินไป
ครับ
เออไปเจอน้ำทีนี้ น้ำที่มันไหลลัดถ้ำมา ตอนเข้าไปนะตอนสามโมงเช้าฉันยังหันเสร็จ ฉันยังหันเสร็จแล้วก็เข้าไป น้ำเนี่ย ไหลออกมาให้ชาวบ้านเขาได้ทำไรท่าน หลวงพ่อว่าเจอลำธาร เขาก็พึมพำอยู่คนเดียวนั่นแหละว่าเจอลำธาร ถูกต้องแล้ว ก็ไปอีก ไปอีกทีนี้มันเป็น น้ำไปหมดเลยในถ้ำอ่ะ หลวงพ่อก็เดินมาที่เราก็ไม่พลาด ถกเขมรเนี่ย ถกเขมรเสร็จก็เอาผ้าจีวรเนี่ยมัด อกสินะเอาไฟฉายออกมา ส่องไปที่แรกน้ำก็แค่เข่าสักพักเอว
ครับ
ลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปไกลนะ ฮู้ ขี้เลนเนี่ย เพียงอก น้ำน่ะขึ้นมาแค่นี้เดินไปเดินไปเลยน้ำกับผนังถ้ำข้างบนน่ะ เหลือแค่นี้ เวลาไปต้องอย่างนี้
คืบอ๋อเหลือคืบนะ
อืม
ตกลงว่า <laughs> ท่วมถึงเกือบ คอเลยครับคอ
พอเดินไปเดินไปพอผ่านน้ำเสร็จ ตอนเดินผ่านน้ำประมาณสักสามสิบนาทีนะเดินผ่านขี้เลนตรงนั้นนะสักสามสิบนาที พอไปถึงสุด มันจะเป็นรูถ้ำเล็กลงไป เป็นลักษณะชัน ไปเงี้ย หลวงพ่อก็หันมา พวกเธอเข้าไม่ได้ บารมีไม่ถึงศีลไม่พอ เอาไงวะ แล้วหลวงพ่อจะกลับไหมไม่ หลวงพ่อเข้าไปได้องค์เดียว ท่านก็เดินไปพักหนึ่งแล้วก็หันมา คือตอนนี้ไม่มีขี้เลนแล้วมันขึ้น ขึ้นไปเป็นเป็นถ้ำธรรมดานะ แต่มองเข้าไปเป็นหาดทรายสีขาวสวยมาก ส่องไฟไปนะทรายสวย หลวงพ่อก็ให้กลับ แล้วก็กำชับว่า ถ้าพวกเธอออกไปนะบ่ายสามโมงหลวงพ่อยังไม่ไม่ออกไปให้พวกเธอไปนั่นนั่นแสดงว่าหลวงพ่อตายแล้ว เอาแล้ว เข่าแทบทรุดเลยทีนี้ อะไรจะสั่งเสียกันอย่างนี้เลยเหรอ
กาแฟกาแฟไหมครับผม
เออ นั่นดิ
ทั้งหมดเล่าต่อเลยครับผมอัดวิดีโออัด
แล้วมันจะมันเนี่ยไม่มีใครมานั่งสลอนนะ
เสียง ดีดีครับ นั่นเลยครับผมผมแกะฟังอยู่
อ่าแล้วโยมได้กินได้กินกันเนี่ย
ผมคิดแล้วครับที่หัว
เหรอเออ
แล้วจากนั้นพอหลวงพ่อสั่งเสร็จ หลวงพ่อก็เดินไปไม่ไม่แบบไม่ห่วงอะไรนะหลวงพ่อตอนนั้นบิ้ว สามองค์เนี่ยกอดกันน้ำตาร่วงนะ น้ำตามันพลอยพลอยออกมาแล้ว ถ้าจะกลับยังไง ไอ้เดินผ่านขี้เลนมา ก็สามสิบนาทีนะ มันไกลขนาดไหนนะ
สามสิบนาทีไม่ใช่ย่อยเลยเป็นกิโลได้นะ
แต่มันก็เดินไม่ไม่เร็วนะมันก็ไปช้าๆนะ เดินในน้ำอ่ะ ไม่ถึงกิโลหรอก ประมาณสักสองร้อยเมตรได้ เพราะต้องเดินเอาเท้าในคลำทางไง เท้าคลำทางเตะหินเตะอะไรไว้บ้าง โอ้กอดคอกัน แต่พอหลวงพ่อไม่กลับด้วยเนี่ยความกลัวเนี่ยมันมาแล้วมหาศาลเลยทีนี้
ขามาอย่างนี้แล้วขากลับจะตายแล้วกู
ก็บอกเฮ้ยใครคิดไม่ซื่อ ออกไปได้เลยมึงตายนะ อย่าทิ้งกันนะ เอาผ้าจีวรเนี่ยมัดกัน มัดเอวองค์ข้างหน้า แล้วมัดเอวคนข้างหลัง คือเว้นช่องห่างประมาณแขนเดียว ก็ค่อยๆกลับมาเอาโอ้ยทรมานใจที่สุดตอนกลับ ตอนขาไปไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไร แต่ตอนกลับออกมาเนี่ย มันจะเป็นปลาหรือเป็นอะไรไม่รู้นะ มันจะพันแข้งพันขาตลอดเลยทีนี้ ถ้าเป็นปลาดุกก็ต้องตัวใหญ่ๆถ้าเป็นปลาไหลก็ตัวเท่าแข้ง
ที่
ตอนนั้นก็ปลอบใจกันว่าเป็นปลาดุก
ข้างในที่ว่ามีถุงดำอะไรต่างๆเขียนมัน
เฮ้ยแต่ปลาดุกทำไมเราไม่รู้สึกว่าเงี้ยงมา
ล้น เนาะ
ทำไมเงี้ยงมันไม่มา
มีน้ำพักบ่อยมันล้นหมดแล้ว
ขีดข่วนขา เอาจะเอาไงทีนี้ บางทีก็เป็นสักๆเหมือนมีเกล็ดมีอะไร โอ้ยน้ำตาดิ มันไม่ใช่มาล่วงธรรมดาแล้วมันมันแทบจะพลัพพลูออกมาแต่พูดกันไม่ได้ จะล้วน เป็นไงอย่าถาม ตอนนี้ไม่พูดกันดีเลยนะ จันชลี เฮ้ยอย่ากลัวให้มากสิ เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมเลย เอาไม่กลัวก็ไม่กลัวแล้ว จันชลี เฮ้ยจะพูดได้เนี่ยมันยิ่งกลัวๆอยู่อย่าถามเนี่ย ก็ออกมาออกมาออกมา พอมาถึง มาถึงตรงตรงตรงจะลงน้ำครั้งแรก สูดน้ำ มานั่งร้องไห้นั้น แล้วหลวงพ่อเรารอรออยู่หลวงพ่ออยู่ตรงนี้ไม่ได้หรือ เราจะออกไปยังไงหลวงพ่อยังไม่ออกแล้วคนข้างนอกเขาจะไม่ขย่ำเราเหรอ มากับหลวงพ่อแล้วทิ้งหลวงพ่อไปคนเดียวนี่ เฮ้ยตามไปก็โดนว่าอีก กลับมาเขาจะโดนว่าอีกเอาเลย นั่งร้องไห้กอดคอกัน โอ้ยแต่มันลำบากใจอะไรขนาดนี้ อ่า มันเป็นช่วงที่ลำบากใจที่สุดเลย หลังจากเราออกมามาถึงปากถ้ำตรงที่เพื่อนๆรอกันเนี่ยบ่ายสาม ก็มาเล่า อาจารย์สมบัติอาจารย์บอยเนี่ยวัดหนองผือน้อยบอกไม่ตาม เราต่อรอ หลวงพ่อสักพักหนึ่งหลวงพ่อปุ๊บออกมานะเวลา หกโมงเย็นนะ ตะวันมันจะลับฟ้าแล้ว ออกมาหลวงพ่อไม่พูดเลยนอน ก็มาเยี่ยมแยมทาง ที่สุดของท่านหรือว่าข้างในที่หลวงพ่อไปจากต่อจากพวกผมไปอีกไกลไหม หลวงพ่อก็บอกว่าไปอีก ไปอีกสองโพรง ไม่รู้ว่าจะใกล้จะไกลขนาดไหนสองโพรง แต่เมื่อคราวก่อนนะกลับไปนะ ไปดูระยะเวลาที่เราเดินเข้าไปในสามโมงเช้า เอาสามโมงเช้า บวกกับบ่ายสาม คืออาจารย์เข้าไปเนี่ยไปถึงตรงที่หลวงพ่อเนี่ยเวลาเที่ยงใช่ไหม แล้วก็กลับออกมามันก็บ่ายสามพอดี ตรงตรงที่แยกกับหลวงพ่อเนี่ยเป็นเวลาเที่ยง ลองเดินเล่นไป สมมติว่าถ้ำมันลงลงตรงนี้ปากถ้ำ โอ้ เท่าไหร่สี่กิโลกว่า ในถ้ำมันจะขนาดไหน แค่เราเดินเล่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 นเรียบเรียบเรียบไปเนี่ยในระยะเวลาที่เราเดิน สี่กิโลกว่า ภูเขาชนภูเขาอีกลูกหนึ่ง แต่มันเป็นภูเขาหินตั้งนะ ตรงลูกลูกที่ลงไปนั้นมันตั้งลักษณะโดดเดี่ยวพิเศษ แล้วมันจะทิ้งห่างแล้วก็จะมีเทือกเขา ภูลังกาตรงนี้แล้วก็มีภูเขาตั้งขึ้นนะครับ ชนภูเขาลูกนั้นพอดี เฮ้ย เราเดินอยู่พื้นบาดาลในนานขนาดนี้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ นึกเลยยังขนลุกอยู่นะ
แล้วสรุปแล้วพ่อเล่าว่าไม่เจออะไร
นิดเดียวนะ คือหลวงพ่อ หลวงพ่อเราบอกว่าฤาษี บอกให้เป็นนั่งเสียงบัลลังก์ตรงนั้นบัลลังก์ตรงนั้นถ้าใครไปนั่งมันจะบรรลุเป็นอรหันต์ โอ้โหถ้าจะเป็นอรหันต์ เข้าไปนั่งถึงขนาดนั้น ก็อยากจะเป็นไหมล่ะ แต่หลวงพ่อก็ไปนั่งมาแล้ว แต่หลวงพ่อบอกเลยเวลาไปถามตอนนี้ท่านก็บอกไม่มีอะไร มันจะมีอะไรตรงนั้น แต่ท่านแย้มนิดนึงว่ามันเป็นบัลลังก์เป็นนั่ง
ครับ
มีพระมานั่งอยู่หลายองค์นะ รวมกับหลวงพ่อเนี่ย
เป็นบัลลังก์พระอรหันต์
คือบารมีจะถึงพระอรหันต์จะไปนั่งตรงนั้น
ไปนั่งตรงนั้นได้
โอ้ยแล้วเราอยากไปนั่งไหมล่ะ
<laughs>
เพราะที่คิดเส้นทางเข้าไปเนี่ยมันก็แทบช็อกอยู่แล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีใครได้เข้าไปนั่ง เจ้าอาวาสก็ยังสงสัยอ่ะตอนนี้ท่านตายแล้วเขาบรรจุอัฐิไว้ตรงปากถ้ำ ไม่รู้ว่าท่านเข้าไปนั่งหรือเปล่า แต่มันแปลกตั้งแต่ผีบ้าเนี่ยพระอรหันต์มาแล้วพระอรหันต์มาพระอรหันต์มา โอ้ดีใจได้กราบพระอรหันต์ ก็กราบแต่หลวงพ่อองค์เดียวนั่นน่ะพระเยอะๆไม่แกไม่ไปกราบองค์ไหนอ่ะ
ครับ
ไอ้เราก็ เนี่ยแหละไฮไลท์แต่เวลาหลวงพ่อพูดบังทั้งหมดเลย พี่บ้าเลยมันก็เป็นบ้าแล้วมันจะมาว่าอะไรพระอรหันต์ ก็ถามพี่บ้าบอกว่ามึงรู้จักพระอรหันต์ไหม ผีบ้ามันก็ตอบไม่ได้ดิ แต่ว่าเหตุการณ์มัน มันก็อึ้งที่หลวงพ่อถามนะ แต่พอเดินหลวงพ่อเดินเข้าไปพระอรหันต์มาแล้วพระอรหันต์มาพระอรหันต์มา แล้วขึ้นไปบนถ้ำมันก็บอกว่า ไม่มีอะไรอีกแล้วในชีวิตได้กราบพระอรหันต์แล้ว มันก็เดินลงไป ตั้งแต่วันนั้นพอไปถามโยมตอนตอนวันที่พระอาจารย์ย้อนกลับไปนะไปถามโยมว่าโยมที่เขาเป็นสติไม่ดียังอยู่ไหม เขาตายแล้วพระอาจารย์ ไอ้สติไม่ดีเนี่ยเขาหายเขาหายมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว ก็คือมากราบหลวงพ่อเสร็จมันหายเป็นบ้าเลย
หายบ้าเลย
เออ
อืม ครับ
แต่หลวงพ่อท่านไม่เล่าตรงนี้ ท่านจะบอกเออ คนบ้าอะไรมาถามว่าพระอรหันต์พอเราถามคือมันรู้จักอรหันต์ไหมคนบ้าแล้วมันมันไม่มันก็งงเลย
อาจารย์ย้อนไป ถามชาวบ้านว่าดังนั้นคนหายบ้าแล้ว
หาย
ย้อนไปเมื่อกี่ปีแล้ว
หายไป หายไปไปปีก่อนนี้เอง
อืมครับผม
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเชื่อถือได้ เพราะว่ามีตัวบุคคล
โอ้เราก็ไปถาม และที่สำคัญถ้ำนั้นเขาปิดทางลง
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว คือทางลงมันจะลาดอย่างนี้ ทีนี้เขาเอาหินมามามาก่อมันเป็นเหมือนประตู เขาเอาหินมาก่อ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 ขึ้นไปให้ระดับเดียวกันกับ กับพื้นถ้ำเพื่อจะได้เนื้อที่ถ้ำมาก มาก่อ แต่ว่าถ้าจะลงไปคือกระโดด เท่ากับตึกสองชั้น บ้านสองชั้นใครจะไปกระโดดลงไปล่ะ นี่แหละที่ว่าไม่มีใครเข้าไปตรงนั้นได้อีก
สรุปว่ารอหลวงพ่อองค์เดียว แล้วก็จบ
ใช่ และน้ำที่มันเคยไหลออกจากถ้ำมาให้ชาวบ้านทำไร่ทำสวน
หยุด
ไม่มีแห้งสนิทเลยทีนี้ น้ำแห้ง ก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ชานะไปอยู่แต่ไม่อยู่ข้างหน้านะไปอยู่อีกฝั่งข้างหลัง บ้าหรือเปล่าจะไปซื้อที่ทำวัด ต่างหาก ตรงนั้นมันเป็นวัดอยู่แล้วทำไมไม่บูรณะ คนที่เคยชาวบ้านเคยไปอาศัยกินยาหม้อใหญ่นะยาร้อยแปดนะ ไม่มีใครไปตอนนั้นพระอาจารย์ไปบิณฑบาตกลับคืนมา มีโยมคนหนึ่ง แกตามมาจังหันมีคนเดียวเป็นผู้หญิง ก็ถามเรื่องราวเนี่ยว่าก็บอกว่าอาจารย์เคยมาในปีนั้นปีนั้น อาจารย์ ตั้งแต่เขาปิดประตูถ้ำตรงนั้นน่ะไม่มี น้ำก็ไม่ไหลชาวบ้านก็ฝืดเคืองไปหมด และที่สำคัญ <coughs> ในปีที่พระอาจารย์มาหนูเพิ่งมีอายุได้หกปี แค่แค่ช่วงที่ปหนึ่งใช่ไหมล่ะหกปีเจ็ดปีนี่
ใช่ วันหนึ่ง เจ็ดปีเพิ่งเข้าเกณฑ์สมัยก่อน
ตอนนั้นอาจารย์ไปอายุยี่สิบสองเอ้ย ยี่สิบสองปี แต่ตอนไปนะกลับไปนะหัวมันงอกมาแล้วขาวมาแล้ว ไอ้เราก็แก่งักแล้ว
อืม
แต่พาเพื่อนลูกศิษย์ไปเป็นเรื่องเล่าอะ เป็นสตอรี่คือเราเราเราเล่าแล้วก็พาไปดูนี่นี่ยังยังเล่าให้หนุ่มฟังนี่แหละ ก็พาไปดู story
เออ
เรื่อง story ที่เราเราเสนอไปเสนอไปก็พาเขาไปดู นี่พี่กุ้งไปไหนพี่กุ้งไปเรียกพี่กุ้งมา โอ้พี่กุ้งไปบินโดรนเนาะ พี่กุ้งนี่เก็บภาพทุกช็อตเลยที่ที่ที่อาจารย์พูดนะ
เออ ตอนนี้น้ำก็ไม่มีทำนาแล้ว
ไม่มีเลย แห้งหมดซับ
ก็ตรงนั้นก็แทบจะล้างล้างอ่ะนะ ล้างไหมคน
มีโบสถ์อยู่หลังหนึ่งมีวิหารอยู่หลังหนึ่งเราไปเขาก็ไม่ให้เข้าก็ไปนอนออกันอยู่อีกหลังหนึ่ง ตอนอาจารย์ท่านอยู่โอ้ท่านแฟร์มากใจกว้างมากและท่านมันจะมี ห้วยน้ำไหลล้อมวนอย่างนี้เนี่ยแกก็ไปทำกุฏิอยู่ตรงนั้นนะมีรั้วเล็กๆโอ้เป็นโรแมนติกมาก แต่ตอนนี้นะไม่มีน้ำไม่มีกุฏิหลังนั้นไม่ จะเห็นแต่ซากดอกไม้พวกต้นโกศลต้นอะไร
เข้าไปข้างในบ่
บ่ไป
ก็ไม่ได้เข้าไปครับฟังเอาเอาเข้ามาตรงนี้อยู่โน่นเลย
สตอรี่เมื่อสามสิบปีก่อน